ที่สภาตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับตอนช่วงที่คุณวันมูหะมัดนอมทาเป็นประธานสภา เป็นประธานในการประชุมนะฮะหลังจากจบกระทู้ถามแล้วเนี่ย คุณวันนอก็แจ้งให้กับที่ประชุมได้รับทราบ เรื่องการขออนุญาตสภาเพื่อจับกุมตัวชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมจากพรรคไทยก้าวหน้ามารับทราบข้อกล่าวหาฐานข่มขืนกระทำชำเราเพื่อสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายระหว่างสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แล้วคุณวันนอร์เขาบอกว่า สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ยทางสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ มีหนังสือแจ้งมาว่าชัยยามพวานไปพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็หมดความจำเป็นในการขออนุญาตประธานสภาในการจับกุมตัวชัยยามพวานผมก็เลยเห็นว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เลยขอเอาเรื่องนี้ออกจากระเบียบวาระการประชุมคือเมื่อวานนี้เนี่ยก็เหมือนกับคุณวันนอร์มาแจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
อืมอืม เออ
ทำไมผมถึงถอนเรื่องนี้ออกจากระเบียบ คุณอดิศรเพียงเกต บัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทย ก็ขึ้นพูดนะบอกว่าคือกรณีที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบเพื่อถอนระเบียบวาระออกมันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปทำความผิด โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นความผิดร้ายแรง กระทบความสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวฉะนั้นไม่อยากให้เรื่องนี้ผ่านไปแบบง่ายๆสังคมกำลังให้ความสนใจเมื่อไปมอบตัวแล้วสภาจะหลุดลอยที่จะดูแลหรือควบคุม เพราะการดำเนินคดีอาญานั้นมีชั้นพนักงานสอบสวนอัยการศาลต่อไปเราจะปฏิบัติตัวกับสสคนนั้นยังไงแล้วตอนนี้ก็มีสสผู้หญิงร้องเรียนเรื่องจริยธรรมต่อประธานสภาด้วยฉะนั้นอยากให้เรื่องนี้ อยู่ในความสนใจของสังคมไม่อยากให้เกิด เอ่อเกิดการซ้ำซากซ้ำรอยขึ้นมาอีกแต่ก็ไม่ได้ปลักปลำว่าจะมีหรือไม่มีความผิดอยากจะถามว่าบรรทัดฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยจะเอายังไง นี่นะฮะคุณอดิศรเพียงเกต แล้วก็ คือคุณอดิศรเนี่ยพยายามจะบอกว่าเราควรจะคุยกันเรื่องนี้
เอออย่าปล่อยผ่าน
ว่า บรรทัดฐานเนี่ยเราจะเอายังไง
เอออย่าถอนวาระอ่ะ
เอออย่าถอนวาระ
เหมือนคุณคุณอดิศรอยากให้เป็นอย่างนั้น
เออใช่เพื่อที่จะคุยกัน
เออ
คุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชน นะก็เป็นวิปฝ่ายค้านเนี่ย เอ่อคุณประกรณ์วุฒิเนี่ยบอกว่า เนื่องจากไม่มีความจำเป็นที่สภาจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตแล้วแต่จะถือเป็นเอกสิทธิ์ของสสในกรณีนี้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าจำเป็นต้องมาขออนุญาตต่อสภาเพราะเจตนารมณ์สมัยก่อนมันมีการฟ้องร้องเพื่อการกลั่นแกล้งไม่ให้สสมาทำหน้าที่แต่ยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนกฎหมายระบุว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เอกสิทธิ์เด็ดขาดแต่สามารถส่งตัวสสไปได้หากสภามีมติฉะนั้นหวังว่าบรรทัดฐานในอนาคตในคดีที่เป็นความผิดส่วนบุคคล โดยแท้ ที่ทราบกันดีว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมือง ผมคิดว่ากฎหมายระบุไว้แล้วว่าสภาสามารถใช้วิจารณญาณแล้วแต่กรณีได้แต่ และคิดว่าต่อไปเราคงจะไม่ได้ใช้วัฒนธรรมว่าจะไม่อนุญาตในทุกกรณีคือในมุมของเอ่อปกรณ์วุฒิเนี่ยก็หมายความว่า เอ่อ มันจะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองไปทุกกรณีนะ
เอออืม
คือถ้าหากว่า เขามีการขออนุญาตจะนำตัวไปสอบสวนหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการพิจารณากัน
อืม
ไม่ใช่เอาเอกสิทธิ์คุ้มครองไปตลอดหรือจะมีการที่ปล่อยตัวไปตลอดก็ต้องมาการมีการพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป
อืมอืม
ในขณะที่สุดท้ายแล้วคุณวันนอร์ก็บอกว่า ก็ที่สุดแล้วก็ให้มันเป็นไปตามข้อบังคับแล้วกัน นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำหนังสือแจ้งมาแล้วแล้วนายคนนี้เขาก็ไปมอบตัวแล้วแต่ว่าในวันอื่นที่ไม่มีการประชุมนะไม่มีการประชุมสภา
อืม
ตำรวจจะขอตัวนายคนนี้ไปสอบปากคำไปสอบสวนเพิ่มเติมนั้นก็ทำได้แต่ในวันประชุมก็ขอให้เขาเข้ามาประชุมเหมือนเหมือนปกติ
เออ
อ่า
เพราะวันก่อนเขาเข้ามาประชุม
มาเออมา
ใช่ไหม แล้วก็อภิปรายด้วย
อธิบายด้วย
ไม่รู้ไม่ชี้อะไรอ่ะเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ
ใช่
นี่ฮะนี่คือปูอัด
คือของแบบนี้เนี่ยมัน ปู ที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยต้องแสดงสปิริตมากกว่านี้
โอ้ยทีละเอ้ย แหมพูดอย่างนั้นไม่รู้จักปูอัด จริงๆนะ จริงๆนะผมไม่เคยคิดว่านายคนนี้ จะลาออกเลยไม่มีวันลาออก นายคนนี้
อืม
ไม่มีทางนะฮะ พนันกันไหมล่ะ ไม่มีทางเลย ต่อให้ใครพูดยังไงก็ตามแต่นะฮะไม่มีทางที่นายคนนี้จะลาออก ผมจะลาออกไปเพื่อจะไปสู้คดี
อืม
นะมีแต่ผมโอ้เสียเวลาทำงานให้พี่น้องประชาชนนะฮะมาหลายวันแล้วผมก็ต้องกลับไปทำงาน
อืม
ไปดูแลพี่น้องประชาชนอะไรชาวบางบอนนะ
ใช่
เออเนี่ยจะมาแนวเนี้ย นี่ไม่มีทางฮะ นี่เป็นคนพิเศษท่านผู้ชมฮะ เป็นคนที่แบบโอ้โหสปีชีส์เนี่ยมันหายาก เออ และสภาก็ ไม่เอาเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่ไม่สนใจเรื่องนี้แล้วล่ะ
ใช่ พอพอพอตำรวจบอกมาแบบนี้ก็เลย เป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้
อืม อย่าไปหวัง นะ แล้วก็ เอ่อเมื่อวานนี้สสทางค่ายส้มโอ้ยหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องอุยกูกันใหญ่เลยท่านผู้ชมฮะ ก็ ทางด้านของนาย กรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ ก็ออกมาทวิตข้อความ ส่งกลับชาวอุยกูร์รอบที่แล้วสถานทูตไทยที่ตุรกีถูกล้อมศาลพระพรหมถูกวางระเบิดมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน ครั้งนี้แอบส่งกลับอีกทั้งที่หลายชาติได้แสดงออกถึงการละเมิดหลักสิทธิมนุษยชน นะ แล้วก็มีสสของเขา ก็พูดคล้ายๆกัน ทวิตคล้ายๆกัน นะครับแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นสสก็ยังร่วมร่วมเฮลโลด้วยนะฮะ พันนิกาวานิชก็ไม่พลาด
อืม
เอากับเขาด้วยนี่หลายคนฮะ นายคนนี้ก็นายชัยวัฒน์ นะใช่ไหมฮะ ก็บอกก็พูดถึงเรื่องเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นเมื่อปีห้าแปดท่านผู้ชมฮะ มีระเบิด ที่แยกราชประสงค์และมีคนเสียชีวิต เขาก็มาผูกว่าเป็นเพราะ ตอนนั้นมีการแอบส่งชาวอุยกูร์กลับไป
อืม
เขาพูดอย่างนี้นะฮะ ก็เพจ Facebook วันนี้พรรคส้มโกหกอะไรก็เลยโพสต์ข้อความทุกคนคะ ทำไมพรรคส้มต้องยกเอาเรื่องความรุนแรงเหตุระเบิดมาขู่คนไทยด้วยกันคะ นะสรุปการส่งตัวชาวอุยกูร์สี่สิบคนดังนี้ หนึ่ง ทั้งสี่สิบคนติดคุกอยู่ไทยมานานเกินสิบปีเจ้าหน้าที่ไทยสอบถามเจ้าตัวแล้วยืนยันว่าอยากกลับจีนไปเจอญาติ สอง รัฐบาลยืนยันไม่มีประเทศที่สามมาขอตัวชาวอุยกูร์มีแต่ทางการจีนนี่แหละที่ทำหนังสือทางการขอตัวมา สาม ทางการจีนส่งหนังสือทางการทูตเพื่อยืนยันรับรองความปลอดภัยและได้อยู่กับครอบครัว